เป็นภาพที่สวยงามมากแอมดูตัวอย่างไว้อนาคต มึงจะขาเป๋อย่างเงี้ยแหละและไอ้หนุ่มและไอ้หนุ่มจะอุ้มมึง
ดูแลไม่
ดูแล อันนี้คือรักแท้นะครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเนี่ยบีเหินดูตัวอย่างไว้นะรู้ไหม หลับตาห้ามลืมเด็ดขาดเดี๋ยวดูให้นะ หลับตานะ หลับตาอิติปิโสภควายามาราชาโนทเวสวโนมันสุขังโตนะโมพุทธเอามา เอามาเวสะภูสะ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 ปีศาจที่ก่อแข้งก่อขาอยู่มึงเจอกูมาครั้งแล้วมึงออกไปสักทีมึงลองหัวนะเวสะภูสะเวสะไป
เออ
ไป
เออ
ออกไปซะมึงไป
เออ
ไป
เจ็บ
ไป ไป
เจ็บ
ออกไปออกไป ออกไป
เจ็บ
จับไปออกไป ออกไป
เจ็บเจ็บ
ออกไป
ออก
ไป
ออกออกออกแล้วออกแล้วเจ็บ
ออกอะไรไป
เจ็บ
ไป
เจ็บเจ็บ
ไป
เจ็บเออ
หลุดไป
เจ็บ
หลุดไปหมด หลุดไป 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 ข้างนู้นดิ เขาจะได้เดินถนัดถนัด ที่กอแข้งกอขาอยู่ข้างนี้เอา ไป หลุดไป
อาจารย์
ไป
เจ็บ
ไป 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 สัตว์เข้าไม่เก่งรอยสักกูเลยไอ้เหี้ยสักมาเยอะ เอ้ย
เจ็บโอ้ย
เอ้ย เอ้ย ไป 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 อ่ะไป ค่อยจับประคองลุกขึ้นมา แม่
เออ
ภาพที่ประทับใจเหลือเกินเอาขาไปนี่มือมานี่มือมาอีกทีนึง ได้ไหมไหม ตาไว้นะ สักยักษ์อยู่ไหนตอนแรก
ตรงนี้ค่ะตรง
สักอยู่ที่คอเลยเหรอโอ้โหแน่นอนจริง นี่ด้วยโอ้โหสักนี่แทบจะหมดแล้วเนี่ยรอยสัก ทั้งตัว โอ้โหชื่อผมด้วยแน่นอนจริงๆสวยนะนี่สักโดยอาจารย์อะไร อาจารย์ทิว
อาจารย์ทิว
นี่ชื่อผมด้วยนะครับวันนี้นะครับ เป็นสักสวย จำหนึ่งนะ
จ้ะ
ค่อยๆเดินดีๆเลยทีเนี้ยเพราะว่ามันมันเกาะอยู่ที่ขาผมเอาออกจากที่ขาไปแล้วนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออจะได้หาย ดีวันดีคืนนะ โอเคอันนี้ไว้แปะปู่นะอ่ะค่อยๆลุกนะ
นี่ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะอันนี้ด้วย
อันไหนด้วยเอาตรงนี้เลย โอเคได้ได้โอ้กำไรเหมือนกัน นะซื้อก็จะซื้อไม่ต้องไปซื้อเราไปปลูกบ้านได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไป
จ้ะ
ไปดูอีกฟากหนึ่งอ่ะอยู่ฟาก ฝั่งหนึ่งอ่ะ เผื่อมาจะได้นี่ไงมาพักผ่อนมาอะไรได้ ช่วยอยากมาช่วยบ้านปลายก็มา มันจะว่าอะไรเงี้ย
อยากมาช่วยอาจารย์
ฮะ
อยากมา
เออทำเถอะ ดูแลไป ผมเป็นคนไม่ยึดติดกับอะไรอยู่แล้วในชีวิตผมอะ เพราะทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่ใช่ของผมทั้งนั้นเลยมันคือสิ่งสมมติหมดเลยทั้งชื่อเสียงเงินทอง สุดท้ายขุนกวี ศรีสยามก็ตายห่าไป อืมโอเคเอาค่อยๆลุกดีๆดิลุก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 หน่อยลุกให้ชื่นใจดิ ลุกให้ชื่นใจหน่อยค่อยๆค่อยๆแบบกระเถิบดีๆหน่อยเอาหัว อ่ะมานี่เดี๋ยวผมจับเองเลย อืมชันเข่าขึ้นตั้งเข่าตั้งเข่าไว้ตั้งเข่านะตั้งเข่าตั้งให้หัวมึงใจเย็น นะหัวค่อยๆอยู่ค่อยๆนะจับจับจับไปนี่จับจับจับไปดีเย็นจับนี่อึดก่อนใจเย็นผมจับอย่างนี้แหละจับปัดข้าวต้มอ่าประคองไว้หัวประคองหลังนิดนึง
อ่ะ กลัว
ไม่ต้องกลัวดิเราต้องเข้มแข็ง
ไม่ต้องกลัวใจเย็นสู้สู้
หนึ่งสองค่อยๆดันขึ้นมาดันเคียงเจอขึ้นมาดันอึ
ออกของแรงขาหน่อย
เอาแรงขาเออต้องออกแข็งมันต้องเจ็บนิดนึง
แล้วก็
ถือไว้อืมเอาผัวออกนิดนึงผัวใจเย็นแม่ นิสัยเหมือนกูเลยผัวเนี่ย ยิ้มเหมือนไอ้ปื้มเลยเนี่ย อนาคตนี่ปื้มแน่นอน เลิกเจ้าชู้ยังปื้ม
เลิกแล้วครับ
โอเค แน่นะ
ครับ
โอเค ทีนี้เสร็จกูหมดแล้วไอ้สัตว์ถ้าเลิกเจ้าชู้เนี่ย เดินถอยหลังถอยหลังหัวอย่าเพิ่งแหมมึงนี่ก็ห่วงเมียจังเลยถอยหลังอีกถอยไป ถอยไป
เดินด้วยตัวเองอ่ะพยายามเดินด้วย
ถอยไป ถอยไปเพราะมันกี่ปีแล้วเนี่ยเองแบบแหมใช่ไหมผัว ถอยไปมันต้องฝึกเดินรู้ป่ะ ขาเองอะเล็กไปเพราะขาก้อนบอลมันใหญ่ ถอยไป ถอยไป หายแล้วบอกคือจิตใจเรามั่นใจแม่งหายก็คือหาย อ่ะทีนี้เราเดินข้างๆกันแล้วอ่ะเดินหัวดูตัวอย่างนะไอ้สัตว์เวลาจุงเมียจุงอย่างนี้ มันจุงไงมันเสียบุคลิกรู้ป่ะ เออเห็นป่ะเนี่ยจุงอย่างเงี้ยเขาเดินได้อย่างเงี้ยพอเห็นยัง อ่ะกลับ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 ตัวกลับตัว เออเดินแบบประคองมันดูแบบดูไม่เท่อะใช่ป่ะเดินอย่างนี้บ่อยๆนะไม่ต้องให้ผัวแบบประคองหลังไงไม่รู้มันดูแบบไม่เฟี้ยวเลย รู้ป่ะ ไง
ค่ะ
วนมาอีกเออเอาผีออกไปก็มันก็หาย เนี่ยเวลาเดินไปเที่ยวเนี่ยแต่เวลาช้อปปิ้งไอสัตว์แม่งปล่อยทิ้งได้เลย เงอปิวเลย อ่ะผัวอะไรเดินจุงมือนี่จุงมือไม่ต้องประคองจุงแบบผมเนี่ย จุงแบบผมเนี่ยเออดูภาพที่สวยงาม แม่คิดถึงไอ้แอมไก่หนุ่มเลย แล้วก็เดิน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 มาข้างหน้านะเออแม่ดูเขารักกันจริงๆเลยวะ ตบมือดิเฮียรอเฮียอะไรอยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อ่ามามามาทางนี้เลยมามาหน้าหน้าปู่ โอ้วนวนเออเดิน
หาปู่หาปู่หาปู่กัน
ไอ้โหแม่ไม่เหมือนกูเลยเฮียเฮ้ยมาจุงเนี่ย ปล่อยเดินเองเออแม่ ดูดูยังห่วงแม่ นี่เป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินกูอยากให้คนไทยรักกัน ความรักคือสิ่งที่สวยงามเสมอกูถึงชอบความรักไง ไม่เข็ดในความรักสักที
โอเค
เชิดโอเคนะโอเคโอเคไปประคองไปอ๋อมึง
จ้ะ โอเค
นี่ นี่เป็นไงมึงทิ้งเมียได้แล้วเห็นไหม เดินเอง นะโธ่